ช่วงนี้ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่า
Smiley Celebration
อ้าวคุณก้อนี่ คุณก้อสื่อไหนเนี่ย
สื่อพิเศษ
<laughs> สื่อรักสื่อวิญญาณ
โอเค
โอเค อะค่ะกับการมาร่วมงานวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสองคน
งานชื่อ
โห สยาม Smiley Celebration Infinite Happiness ครับ
Smiley ครับผมเป็นเอ่อเป็นงานเฉลิมฉลองครับผมของพารากอนนะครับ
ค่ะ อ่าได้มาเห็นแล้วเมื่อกี้ครั้งแรกเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศงาน
อุ้ยสวยเนาะ
ผมว่ามันก็ตามตามธีมเนาะ Smiley อะไรเงี้ยความสุข Happiness อะไรเงี้ยแล้วผมว่า ดีดีใจที่เราได้มาเห็นวันนี้แล้วก็ดีใจที่มันจะอยู่ไปตลอดทั้งเดือนนี้เลยด้วยอะไรเงี้ยครับ
สัญลักษณ์แบบเนี้ยเวลาเราได้เห็นแล้วมันมันความรู้สึกยังไงอ่ะ
มันมันก็ทำให้เรายิ้มเนาะเวลาแบบเราเห็นใครยิ้มแล้วก็มีความสุข
ยิ้มยิ้ม ครับ
ครับผม
มุมถ่ายรูปเยอะมาก เมื่อกี้ได้ลองไปถ่ายแล้วเป็นยัง
เยอะมาก
ใช่ครับ
ไงบ้าง
ก็ก็ที่จริงพี่ว่ามันมีมุมเก๋ๆหลายๆอันเยอะมากเลยคือทางพารากอนเนี่ยเขาก็แบบจัด collab กับทาง Smiley ครับผมแล้วก็เป็นงานนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปเหมือนเหมือนมาแจกความสุขให้ทุกคน
ค่ะ เขาบอกว่าแต่ละมุมเนี่ยคือไม่ต้องตั้งกล้องอะไรเยอะเลยคือแชะมุมไหนก็สวยจริงไหม
สวยครับ
อุโมงค์อุโมงค์นี้พี่ชอบมากเป็นแบบยิ้มยิ้มข้างในทุกมุมครับสวยหมดเลยครับ
อ่า
อ่ะพี่กินนะคะมุมไหนเมื่อกี้ได้ลองแล้ว
ก็นี่เลย ตรงดอกไม้หรือว่าลูกโป่งอะไรที่มันแยงไปแยงมาอะไรเงี้ยฝั่งนั้นก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นโดมอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันยิงไปเนี่ยแยงไปทางไหนมันก็แบบดู happy ไปหมดครับ
ทุกครั้งเวลาเรามาพารากอนอย่างเงี้ยค่ะเราจะคาดหวังอะไรกับกับที่นี่บ้างอะค่ะ
โอ้ที่จริงพี่ว่าที่นี่มามาแล้วก็ครบทุกรสชาตินะครับผมหมายความว่าไม่ว่าจะ
เค็มเค็มอะไรเค็ม
เค็มเค็มเค็มแล้วก็จะไปแบบว่าไปกินร้านอาหารญี่ปุ่น
อ่าหวาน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 
อ่า หวานหวานแล้วมีขนมหวานให้กิน
ขมขม
ผมผมได้กินกาแฟ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวๆต้องแบบอาหารอีสาน
อ่า
แต่ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมีครบที่พารากอน
อ่า
ซึ่งในงานนี้จริงๆแล้วไม่ใช่แค่แค่สิ่งที่เห็นที่ถ่ายรูปเท่านั้นแต่ว่ายังมีโชว์ต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้เลยครับก็จะเป็นโชว์นานาชาติด้วยนะครับผมแบบว่าหมุนผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ ครับผม
วันนี้เราสองคนก็ได้มาโชว์ด้วยเป็นยังไงบ้างความ
ใช่ครับ เป็นไงบ้าง
เตรียมโชว์อะไรได้มา
เป็นโชว์เปิดดีใจดีใจครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกเนาะของทางของทางสยามสไมลี่นะที่ที่เหมือนกับว่าจริงๆแล้วนอกจากเราก็ยังมีโชว์อื่นๆอีกจากโชว์ต่างชาติด้วยอะไรเงี้ย
ที่จริงวันนี้มีของเนเธอร์แลนด์ด้วยโนดี้มา
ใช่ ใช่ก็ดีใจดีใจที่ได้มาเพราะว่าผมผม
ตลอด
เราเป็นคนชอบ mood หรือว่า vibe ความสุขหรือว่าความสนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะพอได้เห็นแบบโหการแบบ celebrate หรือว่าแบบหน้ายิ้มอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสีสันสดใสเราก็ happy ครับ
หน้าบึ้ง หน้ายิ้ม
อ่า
มาพารากอน
เอ๊ะอะไรเนี่ย นี่ผม คลิปลุกเทพมาตั้งนานทำผมเสียลุกหมดเลย
อ่าอ่ะโอเคอ่ะเชิญชวนแล้วกันค่ะ
ครับ
ครับผมยังไงฝากงานนี้ด้วยนะครับผมสยาม Smiley Celebration นะครับ Infinite Happiness นะครับผมอยากให้ทุกคนมาถ่ายรูปมาเดินดูกันนะครับผมที่ลานพาร์คพารากอนพารากอนนะครับยังไงก็ฝากงานนี้กับทุกคนด้วยครับ
ครับ จริง ครับแล้วก็ยังมีโชว์นะครับผมสลับเปลี่ยนหมุนเวียนมาจากทั่วโลกตลอดทั้งเดือนเลยนะครับใครที่ว่างช่วงไหนก็อย่าลืมแวะมาดูกันด้วยครับ
ครับ
โอกาสนี้ขออวยพรให้กับลูกค้าพารากอนแล้วกันค่ะอวยพรปีใหม่ค่ะ
ก็ปีใหม่นะครับผมก็ใครที่คิดไม่ออกว่าจะไปไหนอาจจะไม่ได้มี plan ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็มาลองเดินที่พารากอนดูได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เดินทางใช้เวลากับครอบครัวก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
กินแล้วค่ะ
ครับผมก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนนะครับแล้วก็รวมถึงทุกๆคนที่พารากอนและทุกๆที่เลยนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆเหมือนกับงานสยามสไมลี่นะครับผมแล้วก็ขอให้ใครที่มาก็ได้ความสุขกลับบ้านไปแล้วก็ขอให้ทุกคนสมหวังในทุกเรื่องที่อยากได้ครับ
ครับ
อ่าโอเคค่ะอ่ะถามเรื่องเพลงแล้วกันค่ะกินเพลงใหม่
อ่ะเข้าเรื่อง
ครับ
เป็นไงบ้างปล่อยมาแล้ว
ก็ จริงๆเป็นเพลงที่ปล่อยเข้ากับธีมช่วงสิ้นปีอย่างนี้พอดีเลยเป็นธีมอ่ะ festive happiness เหมือนกันเข้ากับงานนี้มากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าเดือนธันวาเป็นเดือนที่จริงๆแล้วเราทุกคนก็ เหมือนเฝ้ารอการการหมดปีแล้วก็เข้าสู่ปีใหม่เนาะมีทั้งคริสต์มาสมีทั้งอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากทำเพลง happy happy อะไรเงี้ยอ่ะปล่อยออกมาในช่วงสิ้นปี
เป็นซานต้าบิวกิ้นส่งความสุขด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะมีก็จะมีเขาเรียกว่าดึงบาง element ของของซานตาคลอสหรือว่าคริสต์มาสอะไรเงี้ยมามีเรื่องของการ อ่าไปแจกของขวัญอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า ซานต้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ให้ของขวัญนะจริงๆแล้วมันคือการดูแลอะไรเงี้ยมันคือมันคือทุกๆอย่างอะไรเงี้ยหมายว่าในอย่างเพลงที่ทำไปมันก็จะมีแบบการดูแล take care มีแบบเปลี่ยนหลอดไฟให้อาหารน้องหมาอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ย
คอนเซปต์เหล่านี้มันคิดมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยใช่ไหมคะว่าจะเป็นรูปแบบนี้หรือว่ามันมันค่อยๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆหรือว่ายังไงคะ
ก็จริงๆวางไว้ตั้งแต่แรกครับว่าอ่าเพลงเพลงปิดปีจะเป็นเพลงเพลงนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เข้ากับ occasion ของคริสต์มาสกับปีใหม่ด้วยอะไรเงี้ยก็ก็เลยรู้สึกว่าเป็นจังหวะที่แบบเหมาะเจาะกันครับ
มันมีความยากง่ายยังไงบ้างอะที่กับกับกับซิงเกิลนี้ ความยากง่ายของซิงเกิลนี้
ครับความยากง่ายใช่ไหมครับ
อ่า
ความยาก
ความง่ายก่อนความง่าย
ความง่ายเหรอ ความง่ายเหรอจริงๆมันก็ ไม่มีอะไรง่ายนะครับจริงๆแล้วผมว่าความยากเลยอะผมยากจริงๆแล้วผมว่าอ่าด้วย
ไม่มีอะไรง่ายก็คือยากหมด
เพลงที่ เป็นเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เหมือนกับว่า instrument อะไรเงี้ยมันแน่นมากเลยครับทั้งเครื่องสายเครื่องเป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จริงๆแล้วมันก็ต้องร้องสู้ไม่ให้ไม่ให้
ค่ะ
ไม่ให้เครื่องอ่าเครื่องดนตรีมันกลบอะไรเงี้ยรวมถึงจริงๆแล้ว
ค่ะ
range เสียงของเพลงนี้มันก็ค่อนข้าง อ่ากว้างมากๆอะไรเงี้ยมีทั้งสูงมีทั้งต่ำอะไรเงี้ยแล้วก็เพลง festive อะไรเงี้ยจริงๆแล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าผมอาจจะไม่ค่อยถนัดร้องเพลงเร็วๆมีจังหวะเท่าไหร่เลยมันก็ต้องจูนจูนนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
พีได้ฟังพีแล้วเป็นไงบ้างลูก
มิสเตอร์ Everything นะครับ
อ่า
ก็ก็ได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่า มีท่าเต้นด้วย
อ่าเต้นได้ยัง
ยังไงคะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวหาไม่ฝึก
อ่า
อันนี้ก็ฝึกมานานแล้วนะ
ไม่ไหนไหนไหนทำอีกที
ฝึกมาแล้วฝึกมาแล้ว ฮะ
เอวนี่ไม่มีนะตอนนั้นอ่ะ อ่า
มันก็ต้องแบบว่าปรับให้เหมาะกับเรา
อ่า
อ่า เป็นไงบ้างเพลงนี้เพลงนี้
น่ารักครับผมก็เป็นเพลงแบบก็เหมือนที่บิวกิ้นเขาบอกไปเลยก็คือเหมาะกับช่วงนี้ด้วย festive ด้วยมีความแบบว่าคิดว่าปลายปีอ่ะเราเรามาฟังเพลงอะไรเงี้ยก็ดีเพราะว่าเหมือนเหมือนมันคือช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยช่วงเวลาที่ทุกคนได้อยู่กับคนที่เรารักอยู่กับครอบครัวด้วยครับ
อืมมันกลายเป็นว่าตอนนี้คนคาดหวังเลยว่าถ้าเกิดกินปล่อยเพลงอะไรมาพีจะว่ายังไงนะถ้าเกิดพีปล่อยเพลงมากินจะว่ายังไงนะอย่างนี้ไปงาน
อืม ครับ
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
อ่า
อ่า
ไม่ก็ที่จริงก็เพลงของแต่ละคนมันก็จะเป็นแนวของแต่ละแต่ละแนวทางของแต่ละคนเนี่ยแหละครับผมซึ่งก็อันนี้ก็อยู่ใน plan เขาอยู่แล้วของพี่ก็เดี๋ยวจะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆ
ค่ะแล้วซึ่งคิดเองเพลงนี้ออกมาก็คือกระแสดีตั้งแต่แรกๆเลยวันแรกก็คือกระแสดีมาก
โอ้ขอบคุณมากครับก็ก็ดีใจดีใจแหละเพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆเพลงทุกๆผลงานอะไรเงี้ยทั้งผมแล้วก็พีพีอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจรวมถึงทีมงานทุกๆคนที่คิดอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจเต็มที่อะไรเงี้ยพอ คนชอบหรือว่าเรามี feedback ที่ดีเราก็ดีใจแล้วเราก็ มีกำลังใจทำงานต่ออะไรเงี้ยหมายความว่าพอช่วงสิ้นปีปล่อยเพลง festive เพลง happy นะพอปล่อยแล้วคน enjoy เราก็ happy นะไม่เศร้าไม่เศร้าเพลงแบบเพลง
อ่า ไม่ทราบ
happy
ฝากเพลงไหมฝากเพลงแล้วกัน
เอาฝากเพลง
ฝากเพลงนะครับก็ผมเพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะครับผมไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับชื่อเพลงว่า Mister Everything นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็สามารถดู เอ็ม วี ได้แล้วนะครับทาง YouTube Channel Billkin Entertainment นะครับแล้วก็สามารถฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับ
อยากให้พี่ลองการันตีความ Mister Everything ของพี่หน่อย
อะไรนะครับ
การันตีความเป็น Mister Everything
การันตีความเป็น Mister Everything เมื่อกี้พี่มีความสุขแล้วเพราะว่าเขาเพิ่งซื้อของให้แล้ว
เอาอีกแล้ว
อ่า
อ่า ก่อนหน้านี้เขาไม่ซื้อเมื่อกี้นี้เขาซื้อให้แล้ว
อ่าเป็นอะไรบอกได้ไหมคะ
อืม
อะไรนะครับ
เป็นอะไรบอกได้ไหม
เล็กๆน้อยๆนี่แหละครับผมเราก็บ่นๆว่าเราอยากได้เขาก็ให้
เล็กๆน้อยๆครับ ใช่ เพราะว่าผมไม่ค่อยผมไม่เขาอะรวยมากไงผมอะ หาเช้ากินค่ำ ผมก็ต้องเก็บหอมรอมริบค่อยๆสะสมอะไรอย่างนี้เออ
อันอันนี้เรื่องใน
อะไรนะครับ ก็ที่จริงก็
ทุกวันคือวันพิเศษครับผมอ่า
ดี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  ดีพี่ชอบมาก
อ่า
ได้ได้ได้พี่พูดแล้วนะ
อ่า
แล้วอย่างพี่เป็นไงน้องฟอยเป็นไงบ้างคะเพลง
อะไรนะครับ
เพลงน้องฟอยของเราเป็นไงบ้าง
สิบล้านอุ้ยที่จริงดีใจมากๆครับผมไม่ เราตัวเราเองเราก็ไม่ได้ expect ว่ามันมันจะเดินทางมาถึงตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าเหมือนเป็นเพลงแรกด้วยสำหรับบริษัทเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่แบบแฟนคลับให้การตอบรับดีมากขนาดนี้แล้วก็ดีใจที่เหมือนทุกคนเอาเพลงนี้ไปเล่นเป็น challenge กันด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับ
จะมีของขวัญพิเศษอะไรไหมคะครบสิบล้านแล้ว
ครบสิบล้านแล้วเหรอครับที่จริงที่จริงจะจะมีโปรเจกต์ที่ develop ต่อจากเพลง Fireboy นี้ด้วยครับผมยังไงเราติดตามกันด้วย
อ่า
หินหิน
โอ
มีข้างๆอ้ยู่แถวนี้ไหมคะมีคนข้างๆร่วมงานอยู่แถวนี้
อะไรนะ มีคนข้างๆร่วมงานไหมตอนนี้เราก็ร่วมงานกันอยู่
อ่า
อ่ะอีกงานหนึ่ง Big Mountain ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
Big Mountain ใช่ไหมครับผมก็วันนี้ที่พารากอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปเจอกันที่ Big Mountain ครับก็จะเป็นโชว์พิเศษที่ที่จะมีเพลงใหม่ๆที่ที่เรายังไม่เคยร้องเหมือนกันคิดว่าน่าจะสนุกเพราะว่าตอนเราซ้อมกันก็สนุกมากเลยเนาะหมายความมันมันเป็นแบบอีก
สนุกครับ
mood and tone นึงเลยที่แบบบิวกิ้นพีพีก็ยังไม่เคยทำด้วย อยากอยากให้ทุกคนเราไปติดตามกันที่ Big Mountain ครับผมพรุ่งนี้
อันนี้คือ stage ที่แบบขึ้นด้วยกันด้วยใช่ไหมคะ
stage คู่รอบแรกเลยครับเป็นรอบแรกของพีที่
ใช่ครับ
Big Mountain ด้วยครับ
แล้วกินนะคะมีความพิเศษอะไร
ก็เป็นโชว์เดียวกันครับจริงๆแล้วเป็นโชว์เป็นเป็นโชว์บิวกิ้นพีพีอะไรเงี้ยก็จะเป็นอ่ามีทั้ง part เดี่ยวของพีพี part เดี่ยวของผมแล้วก็จะมี part ที่อ่ามา collab กันเลยอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วอย่างที่พีพีบอกก็จะมีเพลงที่ อ่าเราเป็นเพลงร้องด้วยกันอยู่แล้วรวมถึงก็จะมีเพลงที่เราไม่เคยร้องที่ไหนด้วยมาทำโชว์ร่วมกันเลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะพรุ่งนี้แล้วจริงๆแล้วเร็วมากเลยมีใครนั่งรถไปเขาใหญ่พรุ่งนี้ไหมครับ
พรุ่งนี้ไปกันไหมครับ
อ่าไม่เนี่ยถามแล้วมีใครไปดูเลยเห็นไหมล่ะ
ไปเซอร์ไพรส์ที่โน่น
อา
แหมพี่
โอเคไหมโอเคนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตถามเพิ่มเติมนะคะ อยากจะถามอีกทีว่าเรื่องที่ฟ้องเกียนคีย์บอร์ดตอนนี้อัปเดตคดีหน่อยว่าถึงขั้นไหนแล้วอะคะ
เรื่องที่ฟ้องเกณฑ์คีย์บอร์ดตอนนี้อัปเดตคดีถึงขั้นไหนแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ก็หลังหลังจากที่วันนั้นไปใช่ไหมครับผมก็มีมีคนคอยอัปเดตมาเรื่อยๆหมายความว่าคอยคอยให้ detail ให้ข้อมูลเราเพิ่มอะไรเงี้ยครับผมตอนนี้ก็อยู่อยู่ในขั้นตอนที่อยู่ในขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยแหละครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็รออัปเดตอีกทีทาง พี พี Krit Entertainment ก็ได้ครับผมเพราะว่าเหมือนเหมือนขั้นตอนแต่ละอย่างอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงครับผมแล้วก็เหมือนเราจะต้องทำอะไรอีกหลายๆอย่างเลยครับ
เรามีเจอหน้าเกียนคีย์บอร์ดนั้นบ้างไหมอะคะ
ยังยัง
เจอตัวแล้วยัง
ยังไม่ได้เจอเลยครับผมยังไม่ได้แบบมีโอกาสเจอที่จริงช่วงนี้ยุ่งด้วยหลังจากวันนั้นมาก็ก็ยุ่งยุ่งแล้วพี่ก็ไม่สบายด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยไม่ได้แบบไม่ไม่ได้ลงไปใส่ใจอะไรเรื่องนี้เยอะมากครับแต่ว่าจริงๆทางทีมก็คอยอัปเดตเรื่อยๆแล้วก็คอยตามเรื่องนี้อยู่ตลอดด้วยครับ
เขามีเห็นข่าวออกไปแล้วเขามีติดต่อเข้ามาขอโทษเราอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ติดต่อเข้ามาขอโทษยังไม่มีนะครับผมตั้งแต่ข่าวออกไปยังไม่มีติดต่อมาขอโทษแต่ว่าก็เท่าเท่าที่ทีมงานบอกมาอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ไม่ได้หยุด ทำในสิ่งนั้นเลยอะไรเงี้ยครับผม
โอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายรูปลูก
ได้ครับ
ซับหน้าก่อนซับหน้าก่อน insert ปะคะ
แต่ว่ายังไม่เจอตัวใช่ไหม
ไม่เจอครับที่จริงเหมือนเหมือนมันต้อง
ให้หนู move move โต๊ะยังไงเอ่ย
เหมือนต้องไป ไปฟ้องอีกสำนักงานหนึ่งอะไรสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจเดี๋ยวคอยอัปเดตด้วย
พี่ขอบคุณนะครับ
อะไรนะยังเขา insert ก่อน
อ๋อ
ไปไหนคะ
เอาเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อ เริ่มมึนแล้วไข้ขึ้น
อ๋อให้ step นี้ได้ใช่ไหมคะ มาค่ะหนึ่ง
วิดีโอนะ
ไปไปฝั่งนู้นด้วยเออ ทั่วๆอ่ะหมุนหมุนหมุน
อ่ะ
เดี๋ยวรบกวนน้องพี่พีบิวกิ้นคน เอาเอาบนนี้สรุปแล้วเอาบนนี้ป่ะคะ สรุปแล้วเอาบนนี้ป่ะคะ
ขอบคุณครับ
เอาไหมครับ
น้องเอายืนบนนี้ยืนบนนี้โอเคงั้นรบกวนทางนี้หลบก็ได้นะคะ
อ่ะ
วิดีโอเนี่ยบิวกิ้นพีพี bye bye ให้วิดีโอข้างหลังเลยลูก
ทางนี้ก็รู้นะคะ ได้ไหม ไม่มอง ทางนี้นะคะขอกล้องนี้นะคะ กล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อนนะ ทีวีได้ยัง สองคน ก็กล้องนี้ครับสองคนครับ โอเคข้างหน้าได้แล้วลงหน่อยนะคะ ลงหน่อยค่ะขอข้างหลังก่อนนะคะ ขวาด้วยอารมณ์มาตรงนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้หน่อยลูก อ่ะ เออด้วยกันสองคน
เฮ้ยพี่มามุดตรงนี้
กล้องนี้ก่อนลูกพี่กินมา อ่ะ ขอบคุณมากค่ะ ได้ยัง ขอกล้องนี้นะสายตานะคะพี่พี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
นี่นี่เราก็ อวยพรอ่ะ Happy New Year ค่ะแต่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ standby ที่เดิมได้เลยนะคะ
ก็ปีใหม่แล้วนะครับอยากจะ Merry Christmas และ Happy New Year ทุกคนเลยครับ
ครับผมสุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับผมแล้วก็มีความสุขมากๆครับ
ครับผมใครเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมใช้เวลาให้มีความสุขกับครอบครัวและก็เพื่อนๆนะครับ
ครับบ๊ายบาย ได้ครับ
สองคน สองคนครับ
พีพีบิวกิ้นกล้องนี้นะคะ
กล้องพี่หน่อยนะ